มาแล้วครับ ข่าวดีสำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสในสายงานราชการนะครับ โดยเฉพาะคนที่สนใจงานท้าทาย และมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ วันนี้กรมศุลกากรเขาประกาศเปิดรับสมัครสอบเข้ารับราชการในปี 2568 แล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกรายละเอียดเลย ตั้งแต่ตำแหน่งที่เปิดรับ คุณสมบัติไปจนถึงขั้นตอนการสมัครและเตรียมตัวสอบ รับรองว่าครบถ้วนแน่นอนครับ และนี่ก็คือประกาศตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ ยืนยันชัดเจนว่าเปิดรับถึง 50 อัตราด้วยกัน ถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยนะครับ เป็นโอกาสครั้งใหญ่ที่หลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่ ใครที่เล็งไว้ต้องบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ โอกาสนี้เนี่ยมันเหมาะกับเราหรือเปล่า ตลอดการไล่เรียงข้อมูลในวันนี้ เราจะมาช่วยกันหาคำตอบนี้ไปพร้อม ๆ กันนะครับ จะพาไปดูทุกแง่มุมเลย เพื่อให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า นี่คือเส้นทางที่ใช่สำหรับเราจริง ๆ หรือไม่ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่า มาดูกันชัดๆเลยว่าตำแหน่งที่เปิดรับมีอะไรบ้าง แล้วเรื่องสำคัญอย่างเงินเดือนเนี่ย เขาให้เรทอยู่ที่เท่าไหร่ สำหรับการเปิดรับรอบนี้นะครับ มีตำแหน่งหลักๆ อยู่ 2 ตำแหน่งด้วยกัน ตำแหน่งแรกเลยซึ่งรับเยอะที่สุดก็คือ นักวิชาการศุลกากรปฏิบัติการ รับถึง 40 อัตราเลยทีเดียวครับ ส่วนอีกตำแหน่งก็คือนักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ อันนี้รับ 10 อัตราครับ แล้วเรื่องเงินเดือนล่ะสำหรับทั้งสองตำแหน่งนี้เลยนะครับ อัตราเงินเดือนเริ่มต้นจะอยู่ในช่วง 15,000 ถึง 16,500 บาทต่อเดือนครับ ก็ถือว่าเป็นอัตรามาตรฐานสำหรับผู้ที่จบการศึกษาวุฒิปริญญาตรีเลยครับ มาเจาะลึกกันที่ตำแหน่งที่รับเยอะที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือนักวิชาการศุลกากร ต้องบอกว่าตำแหน่งนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นหน่วยปฏิบัติการด่านหน้าของกรมเลยนะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบหลักๆ ก็จะเกี่ยวกับการตรวจปล่อยสินค้าที่นำเข้าส่งออก วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพิธีการศุลกากร การบังคับใช้กฎหมาย แล้วก็ต้องมีการประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆ ทั้งในและต่างประเทศด้วยครับ ส่วนตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลหรือว่า HR นะครับ ก็จะเป็นเหมือนทีมสนับสนุนหลังบ้านที่สำคัญมากๆเลย หน้าที่ก็จะเน้นไปที่การบริหารจัดการคนในองค์กร ตั้งแต่การวางแผนกำลังคน การดูแลกระบวนการสรรหาคัดเลือกคนเข้ามาทำงาน ไปจนถึงการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในกลุ่มให้เก่งขึ้นครับ เอาล่ะ พอจะเห็นภาพตำแหน่งงานกันไปแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการตรวจสอบคุณสมบัติของเราเอง มาเช็คกันหน่อยครับว่า ใครที่จะสามารถสมัครในครั้งนี้ได้บ้าง ก่อนอื่นเลย มาดูคุณสมบัติพื้นฐานที่ทุกคนต้องมีเหมือนกันก่อนนะครับ ก็คือต้องมีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ และที่สำคัญคือต้องมีอายุไม่เกิน 35 ปีบริบูรณ์ โดยจะนับถึงวันปิดรับสมัครเลยนะครับ ก็คือวันที่ 9 ธันวาคม 2568 และแน่นอนว่าต้องมีความเลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยครับ
ทีนี้มาดูเรื่องวุฒิการศึกษากันบ้างสำหรับตำแหน่งนักวิชาการศุลกากร โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าเปิดกว้างมากๆเลยครับ ขอแค่จบปริญญาตรีในสาขาเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นสายสังคม อย่างนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ บัญชี บริหารธุรกิจ หรือแม้กระทั่งสายวิทย์ อย่างวิศวกรรมศาสตร์ หรือวิทยาการคอมพิวเตอร์ ก็สามารถสมัครได้ทั้งหมดเลยครับ
ส่วนตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคล ก็ต้องการวุฒิปริญญาตรีเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าจะเน้นโฟกัสไปที่กลุ่มสาขาสายสังคมศาสตร์เป็นหลัก อย่างเช่น รัฐประศาสนรัฐ รัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ หรือว่าสาขาทางด้านการจัดการครับ
โอเค ถ้าตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆ แล้วพบว่าผ่านฉลุยทุกข้อ ก็มาถึงขั้นตอนการลงมือสมัครกันจริง ๆ แล้วครับ มาดูกันเลยว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยทำผ่านระบบออนไลน์หมดเลยครับ สะดวกมากๆ มีแค่ 5 สเต็ปง่ายๆ เลยครับ เริ่มจากเข้าไปที่เว็บไซต์ fixcost.jobthaigov.com จากนั้นก็กรอกข้อมูลในใบสมัครให้ครบถ้วนสมบูรณ์ อัปโหลดรูปถ่ายกับเอกสารที่เขาต้องการ พอเสร็จแล้วก็พิมพ์แบบฟอร์มสำหรับชำระเงินออกมา แล้วก็นำไปชำระเงินให้เรียบร้อยก่อนวันสุดท้ายครับ เรื่องของ deadline นี้สำคัญมากๆเลยนะครับพลาดไม่ได้เด็ดขาด ย้ำกันชัดๆ บนไทม์ไลน์นี้เลย ระบบจะเริ่มเปิดให้สมัครกันตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นะครับ ส่วนการชำระเงิน สามารถชำระได้ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2568 ยังไงก็วางแผนจัดการเวลากันให้ดีๆ เลยครับ แล้วค่าสมัครเท่าไหร่สำหรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ 330 บาทถ้วนครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นค่าธรรมเนียมในการสอบ 300 บาท แล้วก็บวกค่าบริการอินเทอร์เน็ตอีก 30 บาทครับ ส่วนวิธีการชำระเงินก็สะดวกสบายมากครับ มีให้เลือก 2 ช่องทางด้วยกันคือ จะเอาแบบฟอร์มไปชำระที่เคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้ หรือถ้าใครสะดวกกว่านั้น ก็สามารถสแกน QR Code เพื่อจ่ายผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ในโทรศัพท์มือถือได้เลยครับ
เอาละครับ หลังจากสมัครเสร็จ จ่ายเงินเรียบร้อย ก็มาถึงด่านสุดท้ายที่ท้าทายที่สุด นั่นก็คือการเตรียมตัวสอบแข่งขันนั่นเอง เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ข้อสอบจะวัดความรู้ในเรื่องไหนกันบ้าง จะได้เตรียมตัวกันถูกทาง
มาเริ่มกันที่ตำแหน่งนักวิชาการศุลกากรก่อนเลยนะครับ ข้อสอบจะเป็นแบบปรนัย หรือแบบเลือกตอบทั้งหมด คะแนนเต็ม 200 คะแนน ให้เวลาทำ 3 ชั่วโมงเต็มๆครับ ส่วนเนื้อหาก็จะวัดความรู้แบบครอบคลุมเลย ตั้งแต่ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับงานศุลกากร กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งโดยตรง ทักษะภาษาอังกฤษ แล้วก็การคิดวิเคราะห์และจริยธรรมครับ ส่วนตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคล คะแนนเต็มกับเวลาสอบนี่เหมือนกันเป๊ะเลยครับ แต่ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือเนื้อหาในส่วนของวิชาเฉพาะตำแหน่ง ซึ่งแน่นอนว่าจะเน้นไปที่ความรู้ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงระเบียบข้าราชการพลเรือนด้วยครับ ส่วนความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับศุลกากรกับภาษาอังกฤษก็ยังต้องสอบเหมือนกันนะ
และมีอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆ และอยากจะขอย้ำเตือนกันไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือหลังจากที่เราสอบข้อเขียนผ่านแล้วเนี่ย กระบวนการมันยังไม่จบนะครับ ผู้ที่สอบผ่านจะต้องเตรียมเอกสารการศึกษาฉบับจริง ย้ำนะครับว่า ฉบับจริง ทั้งหมดเพื่อนำไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอีกครั้งในขั้นตอนสุดท้าย เพื่อยืนยันคุณสมบัติครับ
เอาล่ะครับ เรามาสรุปภาพรวมประเด็นสำคัญทั้งหมดกันอีกสักรอบนะครับ ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ มีตำแหน่งว่างทั้งหมด 50 อัตรา เปิดรับสมัครผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้น ปิดรับสมัครวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นะครับ ค่าสมัครรวม 330 บาท ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับข้อสอบข้อเขียน 200 คะแนน และถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือรายละเอียดแบบเป๊ะๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ทางการ cusjobthaigov.com ได้เลยครับ และสุดท้ายนี้ เมื่อเราเห็นภาพรวม เห็นเส้นทางทั้งหมดชัดเจนขนาดนี้แล้วคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดต่อก็คือ แล้วก้าวแรกที่เราจะลงมือทำเพื่อเตรียมตัวคว้าโอกาสสำคัญครั้งนี้ไว้ให้ได้ มันคืออะไร